ผมยังต่ำต้อยยังน้อยภูมิรู้ในหลักกระทูยังไม่เทียมเขากระแสแงแงน้ำเสียงยังไม่เคียงยังไม่
ไอ้แสนละนี่
ทำไม
มึงอย่ากระตุกที่ปากมันต้องกระตุกจากในคอ
กระตุกในคอ
ก็แงแงเงียงเงียงอะไรของมึงอ่ะ
ก็ไม่รู้กระตุกไม่เป็นอ่ะ
ของโบราณนี่ของดี
อะไร
เราต้องเอาของดีมาเล่นอะไรที่ไม่ถูกเราไม่เล่น
อย่างนั้นเดี๋ยวลองใหม่แล้วลองใหม่น่าจะได้ไม่ยาก
เอาคนละวรรค
เดี๋ยวก่อน
คนละวรรค
ผมยังตามต่อยังน้อยภูมิรู้ในละอากาศทูยังไม่เทียมเขากระแสน้ำเสียงยังไม่เอียงไม่กะเอาจะแหละกับเขาหรือก็ยังฟังไม่เธอ
ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไง ผมไม่เยือกเย็นเพราะเป็นชาวทุ่งไม่เหมือนชาวกรุงที่กะเอาเจริญ
ยังเสยังเสนี่ก็ยังเคยังเคจะตุกจะจะให้กระดาษกระดิก
พอแม่โคโจทุกงานคิดจะเผยปะก็ช้าอายเทียม
มองหมดนึกจนก็ต้องจีเอียมสักหมกอกอบสักมีอีเอียมเป่าที่เอียมตุก
จะลีลาอีอิงไอแก เขาโคองไม่แลลอกแม่ทุก
เพราะนะเอามันจบ
เฮ้ย
มองโอ้
ยแล้วไง
อุปะอังไม่รู้เรื่องมาบอกมันฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเวลา
ดีถ้าไม่เบรกนะได้ต่ออีกศพหนึ่งพรุ่งนี้
ไม่ไหวแล้วคอเจ็บเฮ้ยมานี่เราต้องเกี่ยวผู้หญิงกันสักหน่อย
เกี้ยวหน่อยเกี้ยว
แหมหนังตะลุงก็เสียงดีเหลือเกินเลยจะเล่นหนังตะลุงก็บ้างแล้วเนี่ย บุญตาไม่ต้องเสียสตางค์ได้พบนางรูปร่างเลิศเลอฉันกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดหรือเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ
บุญตาเสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่ต้องเสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอกลัวว่าจะช้าไปต่อยกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยใจน้อยนะเธอบุญตาไม่ต้องเสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอ
บุญตาไม่ต้องเสียสตางค์
พบนางรูปร่างเลิศเลอกลัวว่าจะช้าไปต่อยกลัวว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยอย่าใจน้อยนะเธอ
พอเจอเธอจ๋าแหมใบหน้าเธอทั้งแจ๋ว
นี่มันต้องเกี่ยวกันเสียแล้วละโว้ยไอ้แก้วเพื่อนเกลอ
ฉันขอเวลาสักประเดี๋ยวฉันขอเกี้ยวสักนาที
วันนี้โกมาเจอกีถ้าไม่สีจะหาว่าเซอร์
สวยสวยแบบนี้เฮ้ยหาสีได้ยาก
แต่ต้องระวังเอาไว้ให้มากชนิดที่ปากซุปเปอร์
ปากซุปเปอร์ปังอะ
ด่าชิบหายเลย
เหมือนแม่ฉันเลย ถ้าซุปเปอร์กันที่ ปากแล้วเราไม่อยากจะเข้าใกล้
คืนไปเล่นไม่ถูกใจเดี๋ยวแม่ก็ไล่เอาหน้าเหลอ
ถึงเธอจะไล่หรือไม่ไล่อะไรอะไรฉันก็ไม่รู้
แต่โน่นนี่ของแม่หนูดูสิโอ้โหเออ
ดูโอ้โหโอ้โหเธอสวยโก้มีเกรด
สวยสะเดางามเสด็จอย่างกับอลิซาเบธเทเลอร์
เฮ้ยเพิ่งตายไปนะเหรออลิซาเบธอ่ะ
ก็สวยเหมือนตอนตาย
ตอนเป็นไม่สวย
ไม่เหมือน
ช่างสวยสดหมดทุกสิ่งช่างงามพิงหน้าพิษ
นี่ถ้าไปอยู่อเมริกาหรือว่าอังกฤษคงนึกว่ามิสยูนิเวอร์
โอ้ยฝรั่งเห็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes alright ภาษาอังกฤษ เราต้องโชว์
มึงลงไม่ดูคนลงท้าย กูว่าเก่งภาษาอังกฤษซะด้วย
ได้บ้าง
จะพยายาม
เอาใหม่อีกรอบฝรั่งเห็นน้ำลายเล็ดร้องว่า yes alright
Number one ใช้ได้โอบันไทยสเลนเดอร์
ชมคนไหนบ้านท้ายสเลนเดอร์
คนสีชมพูเนี่ย
เธอโอ้ยต้องสีเขียวถ้าสีชมพูต้องร้องใหม่
ร้องอะไร
โอ้ number one ใช้ได้โอบันท้ายรถแท็กเตอร์ อ้าวเราร้องตามความจริง
เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลย
เดี๋ยวคืนนี้จะไถให้
อย่าเลย เลยลืมเลยบ้านท้ายมันรถสเลนเดอร์แม่ขอโทษเธอเนื้อทองนี่บ้านน้องอยู่ไหน
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่ทำงานอะไรอยู่เหรอ
ดูรูปร่างกระทัดรัดได้ส่วนสัตว์เหมาะสม
คิ้วก็โกงคอก็กลมจริงแม่ขนมสามเกลอ
หากน้องกีไม่รังเกียจนะพี่สี่คนขอเบียดเข้าไปใกล้ๆ
แล้ว speak อังกฤษบนไทยว่าตัวของ I love เธอ
ตาไม่ต้องเสีย
สตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่ต้องเสียสตางค์พบนางรูปร่างเลิศเลอเพราะว่าจะช้าไปต่อยเพราะว่าจะช้าไปต่อยหนักนิดเบาหน่อยใจน้อยนะเธอ
บุญตาไม่ต้องเสียสตางค์พบหน้ารูปร่างเลิศเลอบุญตาไม่ต้องเสียสตางค์พบหน้ารูปร่างเลิศเลอกลัวว่าจะช้าไปต่อย
กลัวว่าจะช้าไปต่อย
หนักนิดเบาหน่อยใจน้อยนะเธอ
ผู้หญิงเขาเหลืออีกคนหนึ่งนั่งคนนั้นน่ะคนดูรอดูอยู่เอ๊ะอินคนนั้นนั่งสวยๆอยู่นะจะยังไงจะออก
จะออกออกยังไง
อะไร ฮะเราก็ต้องลอยลงกันดิ
อ๋อลอยลง
ลอยลงแล้วให้ผู้หญิงขึ้นแล้วตัดเนี่ยก็จะต้องมีลอยลงมีการว่ากันอย่างนี้แล้วเราลงแล้วผู้ชายลงเดี๋ยวให้คนนี้ขึ้นมาทิงทิงโจ๊ะทีทิงเจอผู้หญิงไงผมก็อยากจะลองทิงทิงโจ๊ะทีทิงเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองปากกล้ามาท้าราวี ปากกล้ามาท้าราวีฝีปากให้ดีก็เชิญสีเชิญลอง
ทิงทิงโจทีทิงเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองทิงทิงโจทีทิ เจอผู้หญิงก็อยากจะลองปากกล้ามาท้าราวี
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากดี
เชิญสิเชิญลองทิ้งทิ้งโจ้ที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลอง
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงไงผมก็อยากจะลองปากกล้ามาท้าราวีปากกล้ามาท้าราวีถ้าใครไปดีก็เชิญสิเชิญลอง
แม่สุจิตราลำตัดดูส่วนสัตว์กระทัดรัดหน้ามอง แม่สุจิตราลำตัด ส่วนสัตว์กระทัดรัดหน้ามองตัวพี่เป็นคนใจดีมีบุหรี่มาฝากนวลน้องพี่เป็นคนใจดีมีบุหรี่มาฝากนวลน้อง
บุหรี่แล้วเป็นของอาบัง สั่งมาก็จะห้างเกร็ดทอง
บุหรี่นะเป็นของอาบัง
อาละว่า
สั่งมาจากห้างเกร็ดทองถ้าดูดแล้วจะมีเรี่ยวมีแรง
ดูแล้วจะมีเรี่ยวมีแรง
ดูดแล้วจะมีเรี่ยวมีแรงเกล็ดทองทองแดงมวนแข็งเท่ากระบอก
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้ง
เจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลอง
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากกล้ามาท้าราวีถ้าใครปากดีเชิญสิเชิญลอง
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลอง
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากดีเชิญสิเชิญลอง
บุรีสุจิตราไม่เอา เขาเป็นสาวเขาไม่อยากจะลองเธอเป็นเพศกระไรสตรี สูบบุหรี่ประเดี๋ยวปากเธอจะพองเอาอย่างนี้ก็ได้สามวัยมีผลไม้มาฝากนวลน้องร้อยช่างอย่ามัวนั่งงงงวยร้อยช่างอย่ามัวนั่งงงงวยที่หวานด้วยอร่อยด้วยพี่จะให้กล้วยหอมทอง
ทิ้งทิ้งเจอที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลอง
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงก็อยากจะลองปากกล้ามาท้าราวี
ปากกล้ามาท้าราวีถ้าใครปากดีเชิญสิเชิญลองทิ้งทิ้งเจอที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลอง
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงฉันก็อยากจะลอง
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากกล้ามาท้าราวี
ปากดีเชิญสิเชิญลอง
แม่สุจิตากับแม่แสงระวีเมื่อวานไปฉี่อยู่ที่ริมคลองแม่สุจิตากับแม่แสงระวีเมื่อวานไปฉี่อยู่ที่ริมคลองแสงระวีขึ้นไปนั่งบนถัง ลอยช่างขึ้นไปนั่งยองยอง แสงระวีขึ้นไปฉี่บนถัง ลอยช่างขึ้นไปนั่งยองยอง ฉี่แล้วไม่ฉี่เปล่า ฉี่แล้วไม่ฉี่เปล่า
จิตตาหน้าขาวเอามือสาวฝอยทอง
ผู้หญิงก็อยากจะลอง
ทิ้งทิ้งเจ ทิ้งทิ้งผู้หญิงก็อยากจะลองปากกามาท้าราวีโอ๊ย พี่ปากไอ้นี่เชิญสิเชิญรออารวะทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงแล้วผมก็อยากจะลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงแล้วก็อยากจะลองปากกามาท้าราวีอารวะปากกามาท้าราวี เชิญลอง
เดี๋ยวเมื่อกี้ผู้ชายเขาว่าอะไรแม่
ว่าไว้เจ็บเหลือเกินว่าไปฉี่ริมคลอง อุตส่าห์แอบแล้วนะ
ต้องแก้หน่อยต้องแก้เขาหน่อย
แม่แสงละวีแม่สุจิตรา เมื่อวานโอ๊ย แม่แสงละวีกับแม่สุจิตา เขาบอกว่าไปฉี่ริมคลองแม่แสงละวีขึ้นฉี่บนถังแม่ร้อยช่างขึ้นไปนั่งยองยองแม่แสงละวีขึ้นไปฉี่บนถัง แม่ร้อยช่างขึ้นไปนั่งยองยองฉี่แล้วไม่ฉี่เปล่าหาว่าฉันหน้าขาวเอามือสาวฝอยทองฝอยทองมีอยู่หนึ่งขมวดฝอยทองมีอยู่หนึ่งขมวดฉันไม่ได้คุยอวดมันมากกว่าหนวดมึงเป็นกอง
ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองปากกามาทาราวีปากกามาทาราวีพี่ปากไอ้นี่เชิญสิเชิญลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจอผู้หญิงผมก็อยากจะลองปากกามาทาราวีปากกามาทาราวีปากไอ้นี่เชิญสิเชิญลอง
เดี๋ยวแม่สุจิตราเขานั่งนานแล้วโดนว่าไปเยอะเดี๋ยวเชิญแม่สุจิตราขึ้นมาสักหน่อย ตัวสูงจริงๆ มาทีไรมีปัญหาเรื่องไมค์ทุกที
แหมมันก็ต้องมีบ้าง
อ่ะ
เขาฝากบุหรี่มาให้เราใช่ไหมเรา